สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด งามหน้า หมวดเจี๊ยบ จวกยับ โพลเชียร์ลุงตู่ ปมราษฎรพอใจ ประยุทธ์ไม่มีใครเหมาะสมที่จะมาแทน ร้อยโทหญิงสุณิสา ทิวากรดำรง ผู้เชี่ยวชาญประจำคณะกรรมาธิการ ศึกษาการจัดทำงบประมาณ สมาชิกพรรคเพื่อไทย ให้สัมภาษณ์ความเห็นถึงกรณีซุปเปอร์โพลเปิดเผยผลสำรวจเรื่องราษฎรพอใจลุงตู่ที่ระบุ 80.1% ไม่มีนักการเมืองที่เหมาะสมกับตำแหน่งนายกแทนพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา ในสถานการณ์บ้านเมืองแบบนี้ว่า คุณค่าของการที่สถาบันใดสถาบันหนึ่งจะทำโพลขึ้นมาอยู่ที่ความน่าเชื่อถือ เมื่อใดที่โพลสำนักนั้นเปิดเผยผลการศึกษาออกมาในลักษณะที่ไม่ตรงกับความเป็นจริง สวนทางกับความเป็นจริง สวนทางกับความเห็นของคนส่วนใหญ่ในสังคม คือการทำลายตนเองของโพลอยู่แล้ว ไม่มีคุณค่าใช้เป็นข้อมูลอ้างอิงของนักวิชาการและปัญญาชนทั่วไป ทำลายคุณค่าตัวเองอยู่แล้ว ร้อยโทหญิงสุณิสากล่าวต่อไปว่า คนทำโพลย่อมมีข้ออ้างระเบียบวิธีวิจัย ว่าได้ปฏิบัติตามขั้นตอนถูกหลักวิชาการ เพื่อมาสนับสนุนโพลที่ตัวเองโน้มน้าวให้สังคมเชื่อ แต่ผลงานในอดีตที่ผ่านมาหลายครั้งค้านสายตา ค้านความรู้สึกประชาชน ไม่สะท้อนภาพความเป็นจริง จะหมดความน่าเชื่อถือไปเอง ผู้มีอำนาจจะเลิกใช้งาน ท่อน้ำเลี้ยงจะไปไม่ถึง วันหนึ่งจะไม่สามารถเป็นเครื่องมือทางการเมืองให้กับใครได้ สังคมยุคใหม่ อุดมปัญญา เป็นปัญญาชน ไม่ได้ชี้วัดด้วยปริญญา แต่ตัดสินใจอะไรได้ด้วยการวิเคราะห์ คนไทยตื่นรู้ ศึกษาหาข้อมูลก่อน ว่าจะเชื่อหรือไม่เชื่อสิ่งใด โพลบิดเบือนไม่มีประโยชน์ในการจะมาล้างสมองชี้นำสังคม ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากไทยโพสต์ อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ด ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ